ตอนนี้ผมอยู่ในงาน ไอ พี ไอ Tech ครับ การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นตลอดทั้ง ห้า วันตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ไบเทคบางนาครับ เดี๋ยวในช่วงนี้จะพาไปพบกับนักประดิษฐ์และนักวิจัยชาวไทย ที่ได้ร่วมนำผลงานเข้าประกวดในครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับเดินมาตรงนี้แล้วครับ ต้องแวะเข้ามาเลยฮะ มีเสาสูงสูงแบบนี้อยู่ในงานเลยนะครับ นี่คือสิ่งประดิษฐ์หรือว่านวัตกรรมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆกันดีกว่า สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แนะนำตัวกันหน่อย ชื่ออะไรมาจากสถาบันไหนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนครภาษีนะครับ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับ
ครับ แล้วด้านข้างล่ะครับ
สวัสดีครับผมผมนายนทิเทพภูสิวงศ์ครับผม
ครับผมอ่ะมาพูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่า นี่คือเสา
ครับ
เป็นเสาเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เสาสัญญาณตัวเนี้ยครับ เราเล็งเห็นนะครับ ปัญหาหลักเลยนะครับ หน้าวิทยาลัยของเรานะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับ
อืม
การจราจรน่ะหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับ สัญจรไปมาปริมาณมากนะครับจึงเอ่อเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
อืม
ทางวิทยาลัยนะครับ แล้วก็คณะทำงานนะครับ ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะครับ จึงจัดทำนะครับ สัญญาณไฟจราจรนะครับ พลังงานไฮบริดขึ้นมานะครับผม
ครับ
โดยใช้เป็นพลังงานทดแทนนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับจะเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับต่อตรงนะครับก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้ารั่วไหลนะครับของเรานะครับใช้เป็นพลังงานทดแทนนะครับ
อืม
ซึ่งใช้สองพลังงานนะครับ คือพลังงานโซลาร์เซลล์ก็กังหันลมนะครับผม
อืมครับ หลักๆเลยก็คือพอเรามีแนวคิดนี้เราก็พัฒนาออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
เราใช้เวลานานไหมในการที่จะสร้างขึ้นมาแบบเนี้ย
ก็ก็คือเล็งเห็นปัญหาอยู่ประมาณสักประมาณสองเดือนได้ครับผม
อือหือ
ก็ทุกอย่างมันลงตัวทีนี้เราก็ได้ไปปรึกษาคณะผู้บริหารครับ
ครับ
โดยที่จะจัดสรรงบประมาณลงมาจัดทำเครื่องนี้ครับ แล้วก็ได้นำไปประยุกต์ใช้จริง
อืม
ทีนี้ได้เอ่อเชิญแขวงทางหลวงชนบทนะครับ ให้มาตรวจสอบนะครับทาทางแขวงทางหลวงก็ก็โอเคนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์แก่เอ่อสาธารณชนรอบๆด้วยเงี้ยครับ
อ๋อ ครับคือมีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็สามารถใช้งานได้
ใช่ครับ
หลักๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มต้นแต่ด้านบนเลย
ด้านบนนะครับเห็นสูงๆนี้นะครับ เราจะรับพลังงานมาที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นพลังงานหลักนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นพลังงานกังหันลมนะครับ กังหันลมของเรานะครับจะเป็นตัวนี้นะครับที่จะนำไปติดอยู่บนตัวยอดตรงนั้นนะครับก็จะเป็นพลังงานหลักของเรานะครับ
อืม ครับ
จากนั้นนะครับพลังงานสองตัวนี้นะครับจะส่งพลังงานนะครับมาที่แบตเตอรี่นะครับ โดยผ่านตัว control charger นะครับ
อืม
โดยการควบคุมทำงานของบอร์ด Arduino นะครับ ซึ่งเครื่องของเรานะครับใช้บอร์ด Arduino นะครับ เราจะใช้สองเสานะครับใช้สองฝั่งนะครับเพื่อที่จะมีบอร์ด
อืม
Arduino นะครับเป็นตัวควบคุมการทำงานนะครับส่งสัญญาณหากันทั้งสองเสาโดยใช้สัญญาณ
อื
Wi-Fi ครับ
มอืมแล้วมันจะแสดงผลออกมายังไงบ้างครับ
เอ่อขออนุญาตสาธิตนะครับคือถ้าสมมตินะครับผมต้องการที่จะข้ามถนนนะครับ
ครับ อืม
ก็นำมือนะครับไปทัชตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ
ครับ อ่ะไฟเปลี่ยนปุ๊บ
อ่าเปลี่ยนปุ๊บนะครับเดี๋ยวรอเสียงร้องนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเสียงร้องนี้นะครับประมาณสิบวินาทีนะครับก็จะขึ้นลูกศรสีเขียวนะครับจะสังเกตให้เห็นถึงว่ารถสามารถวิ่งได้เป็นปกตินะครับคือเตือนให้ผู้ที่ต้องข้ามนะครับหยุดรอก่อน
อื ม อืม อืม
ครับประมาณสิบวินาทีครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอประมาณสิบวินาทีเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นเป็นกากบาทสีแดงนะครับ
อ่า
เพื่อที่จะให้รถนะครับหยุดหยุดวิ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็เราก็สามารถเดินข้ามได้ครับ
ครับ คือมันใช้สองฝั่ง
ใช่ครับใช้สองฝั่ง
อ๋อก็ก็คือใช้สำหรับในการข้ามถนน หรือในบริเวณโดยรอบ
ครับผม
มันสามารถใช้ในระยะไกลได้เท่าไหร่ถนนกี่เลน
ใช่ครับ
หรือว่าอยู่ประมาณไหนบ้าง
เอ่อตอนนี้นะครับระยะระยะของเรานะครับประมาณสามสิบเมตรครับ
อืม
สามารถเอ่อวางเสาห่างกันได้ประมาณสามสิบเมตรนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่งสัญญาณไฟหากันนะครับผม
อ่า ครับบริเวณโดยรอบวิทยาลัยก็ได้
ใช่ครับ
ในชุมชนก็ได้ แล้วพอใกล้จะหมดสัญญาณก็จะมีความรัวแบบนี้ขึ้นมา
ใช่รัวแบบนี้เพื่อจะให้เราเร่งสปิริตนะครับในการข้าม
อ่า
เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ หลังจากไปลองใช้มาแล้วเนี่ย มันได้รับ feedback ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ feedback การตอบรับเข้ามาก็ค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
ตำรวจจราจรครับเขาก็ได้มาชื่นชมนะครับเกี่ยวกับคณะทำงานว่าได้เล็งเห็นปัญหาครับในการจราจรติดขัดก็ลดลงครับก็เกิดอุบัติเหตุน้อยลงครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
บุคลากรนักเรียนนักศึกษาได้รับความปลอดภัยเนี่ยครับ
ครับถามต้นทุนได้ไหมพออย่างเงี้ยมันต้นทุนมันตกมาเท่าไหร่แล้ว แล้วถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องส่งต่อนวัตกรรมยังไง หรือติดต่อที่ไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อต้นทุนของเรานะครับตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับตอนนี้ต้นทุนของเราที่ใช้อยู่มานะครับก็คือได้ต่อเติมมาเรื่อยๆก็อยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็ราคาจำหน่ายก็เป็น
อ่า
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับเอากำไรไม่มากนะครับขอค่าแรงนิดนึง
ครับ อ่า อ่า มันต้องมีติดตั้งขนย้ายบ้าง
อ่า ครับผมใช่ครับ
แล้วถ้าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยสนใจแบบนี้อยากจะส่งต่อนวัตกรรมเนี่ยติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อ๋อครับถ้าต้องการติดต่อนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม ห้า ศูนย์ นครภาษีนะครับเป็นผู้จัดทำครับผม
ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็ขอให้ผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลกับวิทยาลัยด้วยนะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ